สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอินทผลัมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ไร่ตะวันฉายที่สิบ สิบห้าพฤศจิกาแล้วค่ะ กลางเดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตให้ฟังว่าวันนี้เราทำการตอนหน่ออินทผลัมนะคะ อ่า สำหรับต้นนี้จะเป็นหน่อของดาหารนะคะ ดาหารนะคะ มีหนึ่งหน่อนะจ๊ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งนะคะ ใกล้ๆกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน่อของบาฮีนะคะ บาฮีนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน่อของเจ้าต้นบาฮีนะคะ บาฮี ผลผลิตที่ไร่ความอร่อยลงตัวนะคะ หวานกรอบละมุนนะคะ แล้วยังมีเอกลักษณ์เฉพาะเพราะว่ามันเป็นต้นที่มาจากการเพาะเมล็ดนะคะ ก็หลายๆคนก็สอบถามมานะคะว่าทางไร่เนี่ยได้มีการจัดจำหน่ายหรือยังนะคะ ทางเราก็บอกได้เลยว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่รอในส่วนของระบบรากนะคะ ให้ระบบรากเขาเดินก่อนนะคะ อันนี้ก็มีอีกหนึ่งหน่อนะคะ ต้นนี้ก็เป็นดาฮานเหมือนกันนะคะ คือสำหรับรสชาติคุณลักษณะต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าถึงจะปลูกเมล็ดไม่ได้แพ้นะคะ ตรงนี้ ซึ่งความอร่อยลงตัวเนี่ยมันก็มาจากการที่เราเนี่ยได้อานิสงส์จากการดูแลนะคะ เอาใจใส่ดูแลต้น เจ้าต้นก็ปีนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าปลายปลายปลายปีนี้เนาะไร่ตะวันฉายนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าเราปลูกเพาะเมล็ดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผลผลิตปีที่ผ่านมาเป็นเมล็ดล้วนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะมีหลากหลายสีสันทั้งเหลืองและแดงนะคะ ตรงนี้รายล้อมไปด้วยความอร่อยนะคะ กรอบหวานแล้วก็มีความ เออเขาเรียกว่า รสชาตินี้ไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะ สำหรับหน่อพันธุ์ที่เราทำการขยายนะคะ เราก็ขยายเพื่อที่เผื่อมีคนที่สนใจนะคะ อยากจะได้สำหรับหน่อพันธุ์ของไร่ตะวันฉายเนี่ย เราก็มีจำนวนไม่เยอะนะคะ ก็ยินดีที่จะแบ่งปันนะคะ ต้นนี้เป็นบิ๊กบาฮีนะคะ อ่า ต้นนี้นะคะ เป็นบิ๊กบาฮีนะคะ บิ๊กบาฮี ตัวนี้มีทั้งหมดหกหน่อนะคะ ต้นนี้ เราทำการตอนไปเมื่อประมาณปลายเดือนตุลาคมนะคะ อ่า ซึ่งในคลิปก็จะมีการสาธิตวิธีการตอนให้ดู แล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่าต้นที่ให้ผลผลิตทุกต้นเนี่ยนะคะ จะมีหน่อนะคะ มันก็แล้วแต่เนาะ ต้นนี้ก็เป็นบิ๊กบาฮี ต้นนี้ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ อ่า นอกจากผลผลิตที่ดีแล้วนะคะ เราก็มีในส่วนของรสชาติที่อร่อยลงตัวให้กับเพื่อนๆ หลายคนอาจจะยังไม่ได้ชิมนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ปีหน้าก็อย่าพลาดนะคะ ในส่วนนี้ <laughs> อ่า ส่วนมาถึงพระเอกของสวนนะคะ คือต้นนี้นะคะ คือบาฮีแดงนะคะ ต้นนี้จะเป็นบาฮีแดง ซึ่งตะวันฉายสีแดงนี่บอกได้เลยว่ารสชาติเนี่ยสุดยอดนะคะ ต้นนี้พูดแบบไม่อายนะคะ ปีหน้ามาชิมได้ เราขอบอกกับเพื่อนๆที่ติดตามและก็สนใจในส่วนของผลผลิตในรูปของหน่อนะคะ เราจะทำให้ระบบรากเดิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ประมาณสงกรานต์นะคะ คงจะได้มีการจำหน่ายในส่วนของ อ่า หน่อ หน่อพันธุ์จากไร่ตะวันฉายนะคะ สนใจหน่อไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า เก้า หก หก ห้า หนึ่ง นะคะ เราก็มีจำนวนปริมาณหน่อที่ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเราก็อุดมไปด้วยคุณภาพ รับประกันความพอใจนะคะ ตรงนี้ราคาจับต้องได้นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตัดสินใจนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่รสชาตินะคะ มันจะเกิดจากการเพาะเมล็ด หรือจะเกิดจากอะไรก็ตามนะคะ ให้ดูที่ผลลัพธ์เป็นหลักนะคะ การเลือกให้เลือกที่ผลลัพธ์ อย่าเลือกที่ต้นกำเนิดนะคะ แหล่งกำเนิดมันก็เป็นเพียงการบอกเล่า เก้าสิบ ว่า ต้นอินทผลัมต้นนี้คือต้นของอะไรยังไงนะคะ แต่เราต้องดูที่ผลลัพธ์ว่ารสชาติของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้ก็ก่อนจะตัดสินใจซื้อก็ขอให้ไปชิมที่สวนลงไปดูในรายละเอียดต่างๆ ให้ถูกใจก่อนก็แล้วกันนะคะ ในส่วนนี้ก็เป็นข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่สนใจหรืออยากได้หน่อพันธุ์นะคะสำหรับไร่ตะวันฉายนะคะ เราก็ปลูกกันอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ต้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีผลผลิตที่มากนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราไม่ได้เน้นในเรื่องของการเร่งรีบนะคะ เราก็ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นบาฮีแดงอีกต้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีหน่อเนาะ ต้นนี้เป็นบาฮีแดงเหมือนกันจ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะ เราก็มีความภูมิใจในเรื่องของการแบ่งปัน เราก็พูดไปตามสิ่งที่เราเห็นนะคะ ในจุดจุดนี้ เอ่อ ทุกอย่างนะคะ ต้องใช้เวลานะคะ เป็นเครื่องพิสูจน์ เย็นให้พอแล้วก็รอให้เป็นนะคะ ไม่ว่าจะอินทผลัมผลสดสายพันธุ์ใดนะคะ ถ้ามีเทคนิคหรือว่าเคล็ดลับในการดูแลให้ลูกใหญ่ผิวสวยไม่ฝาดนะคะ ท่านก็จะได้ผลผลิตที่อร่อยนะคะ ลงตัวตรงนี้ฝากไปด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าการปลูกอินทผลัมนะคะ ดูแล แล้วก็จะต้องเอาใจใส่ แล้วก็สวนของเราเนี่ยมีรสชาติที่มันอร่อยนะคะ ก็ฝากไว้กับทุกๆคนนะคะ เคล็ดลับต่างๆก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใครนะคะ ก็อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะคะ นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ